สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านแม่ประมวลบ้านองค์ปู่องค์ย่าพญานาคนะคะ มาตามให้โค้งสุดท้าย แม่แม่หลายแม่เพิ่นก็เว้ายืนยันคำเดียวกันว่าเพิ่นฝันดีนะคะเฮาก็เข้าไปฟังนำกันว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิมีตัวเลขตัวใดแน่ ก็สิฟังยืนยันกับคุณอ้ำเขียนให้เลยนะคะ ว่ายืนยันว่าบ้านองค์ปู่องค์ย่ามีตัวใดแน่ไปฟังนำกันเลยค่ะ โค้งสุดท้ายอันปู่เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่คะคุณอ้ำ
ก็บ่เปลี่ยน เพิ่นก็ให้มาไสวะ ให้มาเจ็ดเก้าห้า แต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งน่ะมันตัวเดียวกัน
เออ
อืม
ก็เลยเป็นเจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดห้าหมู่นี้แหละ
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
เจ็ดเก้าห้า
อือ เจ็ด เจ็ดเก้าห้า หนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
อืม หมู่นี้แหละ ก็บ่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
แต่เมื่อวานนี้ไปถ้ำก็
เมื่อวานไปทำอีกบ่ค่ะ
ก็หนึ่ง ก็หนึ่งห้านี่แหละ แม่น
เอาแม่ <laughs> หนึ่งหาก็จะมาซื้อบ่ได้แม่เอ้ยเลขดังคือหยังนี่
แม่น
เป็นเลขเป็นเลขดังติ
นั่นน่ะพ่นหำลูกกูว่า
แต่ว่าไปถ้ำเมื่อวานนี้ก็เห็นอยู่ถ้ำก็หนึ่งห้าคือเก่านี่
เอา
ศูนย์เก้าสองบ้านเลข
เลขพระเออศูนย์เก้าสอง
บ้านเลขที่ใบเอกเก้าสองอันสองเก้าอันนี้
เออ ศูนย์ศูนย์เก้าสอง เก้าสองกับเก้าสี่นี่ ของยากับอัน
อ้าวอ้าวอ้าว
ของยากับอันเจ็ดเก้าห้านี่
อืม
อืม
ก็มีสำนันแล้วบ่
เออเท่านี้
มีมีมีศูนย์เก้าสองบ่คุณน้ำ
เออ
เก้าสอง
แม่น
อ้าว
เอาเอาอันข่อยข่อยมาสรุปเลขเจ้าเขียนให้ข่อยแหน่ว่ามีตัวใดแน่นั่นไหมเขาเจ้าอยากรู้แค่นี้ล่ะมื้ออื่นเขาบ่มาอีกเด้ข่อยสิมาแต่เลขออกแล้ว <laughs>
มืออื่นเป็นมือเอาเลยเนาะ
ตัวเดียวนั่น
อืมมื้อ
ที่
แหละ
อื่นบ่มา
อย่าที่เจ้าเบิ่งทางล่างเด้อบ่
โอ้โอ้โอ้
ว่าสรุปเลขมีเลขอัน
เอาเนี่ยมาใส่เอา
น้องนะลูกน้อง
เอามาให้นั่นน่ะได้เก่ง
ที่ว่าวันที่สองมันเป็นเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งก่ออยู่ทำสายบาทไหมที่เจ้าส่งให้ข่อยมื้อนั้นไหม
อันนี้เก่งใส่
ส่งภาพที่ว่ามีภาพล่ำกับภาพถวายต้นเงินนั่นน่ะ
เจ็ดอิหยังวะ
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งนี่ล่ะ
แต่ว่า อั่น เลขอันนั้นมันสิ มื้อไปถ้ำน่ะจำ จำ จำบ่ได้เนาะ
จ้าจ้า
แต่ว่าเอาอัน ไปเมื่อวานนี้เลย
เอาเอา เอาเอาไปหมู่บ้านสรุป
สรุปเลยเพราะว่าส่วนมากเจ้าเบิ่งอยู่แล้วแหละตัวตน
จ้า เขาเจ้าเบิ่งอยู่คลิปนั้นเขาเจ้าเบิ่งอยู่
อืม
ที่ว่ามื้อนี้สรุปมื้ออื่นบ่มาเด้เลขออกแล้วจั่งสิมาเด้
อืม
<laughs>
เอาเอาสรุปเอามื้อนี้ก็เอา
เจ็ดห้าเก้า
จ้า
แล้วก็ อั่น
กับเก้าสี่บ่ที่เฮ็ดพิธีอยู่นี่
แม่น
เก้าสี่
แล้วก็ สามตัวอันเพิ่นให้ อันตะเกาะศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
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 ศูนย์เก้าสองแล้วก็เก้าสี่
สองตัวเก้า เก้าสอง
ก็
เก้าสี่ติ
เก้าสี่
เออเก้าสี่เพิ่นนั่นให้น่ะ
เก้าสี่
แล้วก็หนึ่งห้า
หนึ่งห้าอันมื้อวานนี่ไปเพิ่นให้หนึ่งห้าบ่ค่ะ
อืม
แม่น
อืม
อืม
อ้าว
อืมเท่านั้น
แต่ก็อัน เจ็ดสามนี่แหละ เอาไปโลด
ที่ที่หนึ่งห้ากับเจ็ดสามนี่หมายถึงว่าไปไปถ้ำอีกมื้อวาน
ไปถ้ำเมื่อวานแม่น
อ๋อ
มีส่ำนี้แหละอือ
แต่ว่าของปู่ของย่ามีส่ำนั้น
ของอันนี้ของปู่ ของย่าเจ็ดเก้าห้า
ของย่า
อันนี้
อันนี้ของปู่ศรี
ของปู่
อันนี้ของปู่ศรีสัตตา
สัตตะ
อันนี้
ของย่า
ก็ อันนี้ไปถ้ำ นี่สองตัวนี้ไปถ้ำ
ค่ะ เดี๋ยวสิเขียนวันที่ให้เพิ่นนะคะเจ็ดห้าเก้า
แต่ว่าเก้าสี่นี่เพิ่นก็ว่ามันเป็นเลขล่าง
อ๋อเก้าสี่ย่าว่าเป็นเลขล่าง
ศูนย์เก้าสองนี่เป็นบ้านเลขที่วัดเนาะ
อืม
อ๋อบ้านเลขที่วัด
แม่น
นี่ที่วัดเพิ่นบอกเพิ่นให้
เป็นบ้านเลขที่วัด
แม่น
อย่าลืม
แต่ว่า อืม แต่มื้อวานไปอีกเพิ่นให้หนึ่งห้ากับเจ็ดสามมาบ่คุณน้ำอยู่ถ้ำสายบาทนี่ค่ะโค้งสุดท้ายอยู่บ้านปู่พญานาคก็มีส่ำนี้เด้อแต่ว่าแม่ๆก็ฝันดีทุกคนแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ฝันดี
เองผล
มื้ออื่นเป็นตาได้ฟ้อนอยู่แม่นบ่แม่
ฟ้อนแท้
<laughs> ให้ลูกฟ้อนนำแหน่เด้อ
เออ
ฟ้อนแท้บ่ได้ฟ้อนสิบห้าเราก็ฟ้อนเจ็ดสามนี่ล่ะฟ้อนใส่เลย
สิบห้าสิบห้านี่ซื้อบ่ได้แม่นบ่แม่สิบห้าซื้อบ่ได้แต่ว่าเจ็ดสามซื้อได้อยู่
แม่น เจ็ดสามซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะเพิ่นว่าบ่ได้ฟ้อนบ่ได้ฟ้อนสิบห้าก็ฟ้อนเจ็ดสามก็ได้บ่รู้ว่าจะเป็นบนเป็นล่างเนาะ
<laughs> ที่แน่ๆก็สิฟ้อนสามตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
เห็นย่าเว้าคำใดเพิ่นก็เว้าคำนั้นเดะให้คือให้เดะย่าน่ะ
ค่ะ
แต่เพิ่นสิให้ถูกอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่น อั่น เพิ่นบอกว่าคันถูกแบบ เพิ่นขอให้ตั้งศาลให้เพิ่นอยู่
เพิ่นอยากสร้างอันนี้
อั่น หม้องถ้ำน่ะ แต่ว่าย่าก็อยากให้สร้าง อั่น
มุงหลังคา
สร้างมุงหลังคาเนาะ
โอ้ๆลูก
นะคะ
เพิ่นก็สิให้ถูกเทิงสองทางสองฝั่งพู้นแหละ
ย่า ย่าอยู่ถ้ำนี่อาจสิเป็นล่าง แต่ว่าย่าอยู่บ้านสิเป็นบน
ค่ะ
เห็นแม่น่ะ
ค่ะ
ย่าอั่น ย่าไปอยู่วัดถ้ำไสบัดน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ตั้งศาลให้ เพราะว่ามันทันละมีศาลมีรู
แม่น
มันเป็นถ้ำธรรมดา
ค่ะค่ะ
เพิ่นก็อาจจะให้เทิงสองฝั่งสองทางนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าย่าอยู่นี่เพิ่นผัดว่าอยากได้แนวมุงอยู่นี้
ย่าอยู่ถ้ำนั่นเพิ่นเน้นหนึ่งห้ากับเจ็ดสาม
แม่น
แต่ว่าย่าอยู่บ้านนี่เพิ่นให้ที่แน่ๆเพิ่นให้เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้านี่กับเก้าสี่เนาะมื้อนั้นเนาะย่าอยู่บ้านที่ว่าเพิ่นให้มุงหลังคาให้นะคะ
แม่น
แต่ว่าย่าเฮ็ดว่าให้ยามได้เพิ่นก็ให้ยามนั้นเดะย่า
ค่ะ
ก็งวดนี้ก็จะออกพรรษาแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ออกพรรษาแล้วที่มาทำพิธีอยู่ข้างล่างเนี่ยเพิ่นก็ให้เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้านี่ล่ะกับเก้าสี่นี่ล่ะเพิ่นว่าอยากให้มุงหลังคาให้ จังมาทำบุญนำกันคอยติดตามนำกันนะคะ ว่ามื้ออื่นจะออกหรือจะใกล้เคียงนะคะเลของค์ปู่องค์ย่าบ้านพญานาคนะคะ แต่ว่านี่เพิ่นทำวิธีนอกสถานที่อยู่ถ้ำสายบาทก็เพิ่นให้หนึ่งห้ากับเจ็ดสามเพิ่นไปเฮ็ดมาเมื่อวานนี่นะคะตามโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแอดมินก็สิโชว์ตัวเลขเป็นพักๆนะคะ
ซื้อเอามาคู่ตัวนั่นละ
ค่ะ เขียนให้เบิ่งหมด
คันปลาตัวหนึงก็จะได้ตัวหนึงซื้อหมดนั่นแหละ
ค่ะเขียนให้เบิ่งหมดสุดโตแล้ว แต่ว่าหนึ่งหานี่บอกตรงๆเลยซื้อบ่ได้แล้ว
เออตัวได้บ่ได้เราก็บ่เอาเราก็เอาตัวมันเอาได้
นะคะเพิ่นก็สิให้ออกโตซื้อได้เนาะแม่เนาะบ่ออกบนก็ออกล่าง ผู้ใดได้ก็ดีใจนำทุกคน
เห็นของอันยาอยู่ทำบ่ได้เพิ่นมันอันเพิ่นบ่ให้ออกเพิ่นก็สิออกเก้าสี่เฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ล่างเก้าสี่
แม่เลาก็ว่าฝันดีทุกคนนะคะสิได้โชคได้ลาภอยู่แม่แม่ไปไสเบิดแม่แปดแม่เก้าแม่คือมีสองแม่
แม่แม่กับ
เออ
แต่กันนี้ว่าหั่น
ไปคนละทางกินขนมกินหมากไม้อิ่มแล้วก็ไปไปไปมัน
นะคะ มีแต่แม่ม่วน
ซุมนี้ก็เลยนอนสองคนก็เลยนอน
ก็มีแต่แม่แปรกับแม่ม่วนกับคุณอำนะคะ
<laughs>
แม่สี่แม่ห้าแม่เพิ่นกลับบ้านแล้วนะคะ
เพราะว่าแม่ส้มนี่เพิ่นนอนนอนเกือกขี่บักคัก
อ๋อเพิ่นฝันดีบ่คะ
อืม
แม่ด่วนกับ
บ่ได้เหยียบแล้วนอนเอาเลยงวดนี้
แม่ด่วนแม่กวนกับฝันเกือกขี่บักคัก
อาฝันคือกันหมดซุคนเลยบ่คะ
ฝันคือกันหมด
แม่นฝันคือกัน
อืม
คันฝันเห็นขี้นี่ซุมเขาเจ้าได้เงิน
อืม
แต่ว่ายายนี่มั่นใจที่มั่นใจเลขของย่านี่
แม่น
ค่ะ
เพิ่นเว้ายามใดนี่เพิ่นสิบ่บ่ผิดพลาดจักเทื่อ
ค่ะ
เพิ่นอยากได้แนวมุงหลังคานี่คือได้
ค่ะ
ของย่านี่เห็นว่าเพิ่นให้สิบเก้าเพิ่นก็ตรงตรงเพิ่นให้ตัวใดก็ตรงตัวนั้นแหม
แต่ย่าให้มานี่เคยเข้าสามตัวบ่แม่แต่กี้หนูบ่ได้มาเฮ็ด
เพิ่น
YouTube เนาะ
เพิ่นว่าบุญบ่ทันละละฮอด
อ๋อเอาสองตัวไปก่อน
แม่นบัดนี้เพิ่นเว้าอันนั้นเพิ่นก็ว่าฮอดแล้วเด้
ส่วนมากถูกก็ คันบอกสามตัวก็ถูกแต่โต๊ด
อัน
อ๋อถูกแต่โต๊ดเนาะค่ะ
อัน สามตัวก็คือถือโต๊ดเพราะว่า
อืม
มีแต่ตด
เลขเพิ่นมันสิซับกันเด้
แม่นมันถูกแต่
โอ้ซับกัน
มันสิซับกันมันบ่ได้ตรงมัน
ตัวโต๊ด
มันบ่ได้ตรง
ได้ตัวเอ้ยได้ตัวโต๊ด
อ๋อได้แต่โต๊ดได้อย่างแท้ก็บ่เกินผู้ละหมื่นสองหมื่นเนาะเพราะว่าบ่ทันได้ตรง
แม่น
งวดนี้เพิ่นว่าให้สามตัวตรงๆเลย
จักเที่ย
มันก็ว่าสามตัว
ค่ะ
เห็นเพิ่นว่าสามตัวตรงๆก็คือตรงไปเลยล่ะเพิ่นน่ะ
ตรง
ค่ะก็คอยมาติดตามนำกันเนาะค่ะ
เพิ่นอยากได้สันไทยเนาะ
เห็นบ่ตั้งตอนที่อำบวชเนาะเพิ่นเว้าคำเดียวแล้วเลย
อืม
อั่น เก้าหนึ่งนั่นเนาะ
อืม
คำเดียวแล้วเลย
จ้ะ
แล้วก็พากันถูกเบิดซุคน
อืม อืม
อันนี้เพิ่นก็เว้าเก้า
อืม
เก้าสี่ติ
เออเพิ่นให้
คำเดียวแล้วก็แล้วเลย
เพิ่นให้อั่นเจ็ดเก้าห้าติโอ้
เจ็ดเก้าห้า
เออเจ็ดเก้าห้ากับเก้าสี่
เจ็ดเก้าห้ากับเก้าสี่แต่ว่าอันนี้คุณน้ำเขียนเจ็ดห้าเก้าก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะค่ะ
เจ็ดเก้าห้า เจ็ดห้าเก้า
เพิ่นบอกคำใดเพิ่นตรงคำนั้นเรื่องงานเห็นเพิ่นว่าอยากได้นี่เพิ่นก็ยังว่าบุญบารมีฮอดแล้วนะลูก
อืม
ย่าจะให้สามตัวตรงๆนะเพิ่นยังว่าอยู่นั่นเด้
ก็ตัวเดียวกันนะคะ
เขียนแล้วลงรถ
นะคะ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าก็ตัวเดียวกันล่ะค่ะ
เออมันตัวเดียวกัน
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้า
ตัวเดียวกันผู้อั่นผู้ซื้อกับผู้ซื้อเด้อ
อืม
<laughs>
เจ็ด
มันก็มีมีเลขอยู่นี่สามคู่
เก้าห้า
เลขสามตัวมีเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าละศูนย์เก้าสองกับเจ็ดสองหนึ่งเก้าสี่หนึ่งห้ากับเจ็ดสามนะคะเลขอยู่บ้านองค์ปู่พญานาคนะคะ อ่าจดไว้แคปหน้าจอไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อถือก็จั่งค่อยมาเฮ็ดบุญนำกันนะคะ
ผู้ซื้อก็ เออมักตัวใดก็เอาตัว แต่ว่าเราบ่ได้เอาเทื่อเดียวเอาหลายเทื่อ
ย่าเพิ่นก็อยากให้ได้โชคได้ลาภมามุงหลังคาซอยเพิ่นนะคะ
หลายเทื่อ
นะคะ แม่แม่ปฏิบัติอยู่นี่เพิ่นว่างวดนี้ถือคักๆเพิ่นฝันดีทุกคนนะคะ นะคะเป็นตัวเลขโชคลาภ ในงวดนี้แอดมินก็มาตามให้แล้วนะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะอยู่บ้านองค์ปู่พญานาคอย่าว่าบ่ได้ลงให้เด้อค่ะเด้อลงให้ เห็นเห็นเลยลงก่อนเลขออกบ่แม่นว่าเลขออกแล้วจั่งมาลงนะคะ
กันหมดมีแต่แม่ละวันบ่คือหมู่
แม่แปรฝันจั่งใด
ฝันว่าผู้บ่าวมามักยังคิดฮอดเขาอยู่เดี๋ยวนี้
อาหันแล้วดี <laughs> เขียน
ยังคิดฮอดเขาแต่ว่า ถูกเลขก่อนยังสิเว้าให้หมู่ฟังว่าผู้ใดมามัก
อันผู้ใดมามักบ่สำคัญดอกแม่สำคัญว่าแม่เขียนเลขโตใดไว้เขาเจ้าจั่งมามัก
เออ บ่ได้เขียนตัวใดไว้ก็คือมีแต่แต่ตัวของปู่ของย่านี่ล่ะ
แม่ แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวใดซั้นเขาเจ้ามามัก
บ่บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อหยังเลยบ่ได้ซื้อหยังไว้
เพิ่นบ่ได้ซื้อ แม่แปนี่ส่วนมากหมู่สิฝันเห็นผีเพิ่นสิฝันเห็นคนมากอดให้เพิ่นก็ถูก
อืม
อ
เลข
สามื
ม
สามเทื่อ
คืนต่อกันแล้ว
ฝันว่าคนมามักนี่บ่ค่ะ
แม่นคันเพิ่นฝันว่าคนมามัก
มีผู้เดียวนี่ล่ะ มามักมากอดเฮ็ดจั่งใดก็กอดเฮ็ดจั่งใดก็กอด
อืม จ้า
คันเพิ่น
กอด
เพราะว่าแม่แปเพิ่นสิเป็นแบบนี้คันเพิ่นฝัน
มัก แต่ว่าคนผู้นี้นี่ฝันฝันชุดก่อนมากอดมามักก็ออกคือเก่าก็ถูกคือ
แม่น
บ่ค่ะ
เก่าเลข
ถูกในนี่บ่ค่ะ
ถูกตลอด
ถูก
อ๋อแม่เลาว่าเลขในนี่มีเลขถูกนะคะเลาว่าเลา
ถูกเลย อืม คืนคืนที่สามนี่ นอนลงยามใดก็ฝันยามนั้นฝันผู้เดียวนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
มากอด
อ
โอ้ยื
ม
ก็ยังลมหัวลงบาดใดก็คือยังฝันตั้งแต่ผู้เดียวมากอดมามัก
เลขเข้าแล้วซั้นเนาะ
อืม มัก
แต่เก่าแม่ถูกเลขแม่ฝันเขียนเลขไว้
อืม แม่บ่แม่บ่เขียนไว้จักเทื่อเออแต่ว่าอยู่ในใจมีแต่ว่าอยู่ในใจเอออยู่ในใจ
บ่ได้เขียนไว้ว่าตั้งใจ ตั้งใจว่าสิซื้อ ก็ฝันว่ามีคนมามัก
อืม อยู่ในใจเราไว้ในใจ
ก็เข้าทุกเที่ยแม่นบ่ค่ะ
แม่
แม่แปว่าแม่นฝันแบบนี้สามเทื่อ แต่ที่ฝันว่าคนมามักนี่ก็ถูกตลอด
อัน
อื
มักก็มักคักนี่คันมักส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็บ่ออกก็บ่ถูกแต่ว่าคันมักคักๆนี่โอ๊ย
ม อืม
ยังว่ามั่นใจจักสิ
ถามนั่นล่ะ คุณอ่ำเพิ่นอยู่นำกันนะคะเพิ่นคลุกคลีคลุกคลีกับแม่แปรเพิ่นว่าคันแม่แปรฝันจั่งซี้ยามใดถูกยามนั้น
จักสิอยู่กับตัวใดก็คือหมดซุตัวน่ะ มัก
แม่น
คันฝันว่ามีคนมามักนะคะนะคะ เลขเพิ่นสิซื้อก็มีในนี้ล่ะค่ะ
หมู่ หมู่เพิ่นอืมหมู่เพิ่นก็มีแต่ฝันอันเดียวกันแต่ว่าแม่นี่มีฝัน
แปลกหมู่
เออเขามามัก
ฝันบ่คือหมู่
ตื่นขึ้นมายังคิดฮอดเขาอยู่
แต่
<laughs>